เอายกหัวขึ้นหน่อย ยกหัวขึ้นแน่จังหน่อย เออ เอาลูก โอเค
เอาเทียบใส่แขน เทียบใส่แขน
เอ้ย
ปาด
สมการรอคอยครับ ยากง่ายส่ำใดเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
เย็นไงเว้ย กิโล
เออ ตัวนี้
มื้อนี้มากินปลาไหล
ตัวละเกือบโล
ตัวส่ำแขครับ
อยู่ไสก่อน อยู่ไสก่อน
โอ้ย ลึกคักพี่น้องเอ้ย
เห็นได้ไหมวะ
เออ เอา ข้างหนึ่ง
ไป ไป พูดสุดปลายนิ้ว
นั่นนั่นนั่น มัน เสีย มันสไลด์ลงทั้งปี
มากินปลาไหลบ้านเสี่ยทรายมื้อนี้กับโตซ่า กับอีพอ
แม่น เห็นแล้วตัวนี้บ่
กับบิวหน่อย
จก
เห็นแล้วบ่ เห็นบ่
เห็นตัวบ่ใหญ่แล้วครับ กำลังสิได้
นี่เขาเบิ่ง เอาเจ้าไปอยู่ทางนู้นน่ะ ถือแล้ว
แต่มันลึกคักนะครับ
แต่ว่าเลิกอีหลี เลิกแบบ
ความลึก
เลิกสุดยอดดี
ที่แท่งทิ้งเนี่ยประมาณ
เดี๋ยวอาทีไปให้
เมตรหนึ่ง
พี่ตัวซามาอยู่ทางพี่
ตัวนี้สามคน
จก อยู่ไสก็พอ เฮามากินอยู่บ้านหยังกับบ้าน
โพนประหลัด
โพนประหลัดครับ มาเยี่ยมยามอีพอ เยี่ยมยามอีพอเฮา บ้านโพนประหลัด เนี่ยผู้นำทีมใหญ่ เออ เขื่อนพัง เขื่อนพัง ใจเย็น ใจเย็น
พังแล้วบ้าน
เขื่อนพัง
มากินอยู่บ้านสร้างเย้าวะเนี่ย
อ้าว มาอยู่บ้านป่าเย้าเฮา
สร้างเย้า บั้งไฟทอสอง ไม่ตัก ไม่ตัก บ่ได้ รู้สึกบ่ได้ มันวิ่งมุด มันกึบมุด
เออ เขื่อนพังแล้วครับทีนี้
ให้คอยมุดวะ
บ่ได้กินง่ายปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย
ฮะ
มันก็ได้
ให้ค่อยวะ
แค่มึงถึงเลย
ปลาไหลตัวนี้มีค่ามหาศาล
คือว่าเอามือคีบใส่แหลมนี่นะ
รอติดตามผลงานตอนต่อไป
กอดใส่แหลม
แม่น
ตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ ตอนนี้เขื่อนพังแล้ว
มือจับแบบนี้คือ
จับแบบนี้
แม่น จับจังซี่นี่ นี่ แม่น คีบถึง
เจ้าหอดบ่
ฮะ
เขาเจ้าหอดคีบขึ้นเลย
มันบ่กัดดอก กัดก็จะวางดิ
ห่วย บ่ได้ตัวน้อย
อย่าไปบอกมันติล่ะ
นี่คีบ
กินแล้วนะ
ฮะ กินแล้ว กินแล้ว
กินไปถึงเลย
โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว พอยัง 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 กัดบ่ได้ดอก กัดบ่ได้ดอก กัดบ่ได้ บ่ยัง บ่ยัง
เอาโชว์เลย โชว์เลย เอาสวยมาก สวยงาม สวยงาม เอ้ย สุดท้าย สุดท้าย เอาเก่งมาก เก่งมาก
กิโลตัวนี้
โอ้ สุดยอด เยี่ยม เยี่ยม
เบิ่งเอา เหลืออยู่ซ้ำนี่
เอ้ย ปลายหางแล้วตอนนั้น
เห็นบ่ โอ้ย ว่า
คือมือผู้ดี
เอามา มาใส่ ขาตะใส่ ตัวที่อยู่ เจ๋วอีก
เอาเก่งมาก เก่งมาก
เจ๋ว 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 เจ๋ว
เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งเฮ้ย ถ่ายเบิ่งหมอกเอาขึ้นเนี่ยนะ
สุดยอด สุดยอด เอ้ย พุ่น หลุมบักใหญ่หนึ่ง
ครับ ความลึกนะครับ
มันลึกเมตร
เมตร 20 ครับ
เมตร 20
เอาเด้อ ของแท้เลย เอายกหัวขึ้นหน่อย ยกหัวขึ้นแน่จังหน่อย เออ เอาลูก โอเค
เอาเทียบใส่แขน เทียบใส่แขน
เอ้ย
ปาด
สมการรอคอยครับ น้องบิวเฮาเก่งมาก
น้องบิวทำดี
น้องบิวทั้งเสียบทั้งเอาขึ้นเอง โอเค
ลูกลุงคิม
ลูกลุงคิม ลูกเซียว ลูกเซียวคิม
ช่างคิม
ลูกช่างคิมบ้านเจีย
ขาจนสั่น ขอยานบ่ได้เหมือนกัน มันหลุดปุ๊บโลดเนาะ
โอเค
แค่นิดเดียวเองนะ
สุดยอด
มันหลุดแล้ว มันหลุดแล้วข่อย มันหันมันบืนเลยเด้ ใครอยู่แผล
ซ่ายกมือ ยกนิ้ว โอเค โตซ่ายกมือนะ ผู้อยู่เบื้องหลังการความสำเร็จ เออ โอเค ป๋าเย้ายกมือนี้ครับ ผู้นำทีม ผู้นำทีม โอเค ขอบคุณครับ สุดยอด ไปสาใหม่ต่อไปเฮา ก่อนสิค่ำ โอเค